สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ วันนี้คุณก็อยู่กับผม เจ็ด รีวิวtoys นะฮะ ในคลิปนี้เราก็จะมารีวิวลำโพงบลูทูธลูฟี่จากอนิเมะชื่อดังอย่าง One Piece นะ ตัวนี้เป็นของลิขสิทธิ์แท้ด้วยนะจ๊ะ ไม่ใช่ของก๊อปกงกงแต่อย่างใดนะฮะ แพ็กเกจตัวกล่องนะครับ ดีไซน์มาเป็นแบบรูปแผนที่เลยนะ แล้วก็มี texture ครับผมแบบสักๆ ให้อารมณ์แบบลายแทงสมบัตินะ อันนี้ผมก็มโนไปนั่นนะครับ แต่เขาอาจจะคิดแบบนี้ก็ได้ใครจะรู้นะ อันนี้คือความรู้สึกส่วนตัวนะครับ เมื่อแกะออกมาแล้วเนี่ย โมเดลลูฟี่เขาก็จะให้ขาตั้งมาช่วยค้ำด้วยนะ ตัวโมเดลมันจะได้แบบไม่ขยับเขยื้อนมากนะ ส่วนระบบนะครับ เรามาดูที่ปุ่มกันดีกว่าว่ามีปุ่มอะไรบ้างนะ อย่างแรกเลยปุ่มเปิดปิดครับผม กดค้างเปิดกดค้างอีกทีก็ปิดนะฮะ สอง ปุ่มรับสายวางสายครับ สาม ปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงนะฮะ สี่ ปุ่มเล่นเพลงก่อนหน้าและเพลงถัดไป ห้า พอร์ตเชื่อมต่อ สามจุดห้า มิลลิเมตร หก ไฟแสดงสถานะ เจ็ด ช่องเสียบสายชาร์จ และส่วนของด้านล่างลำโพงนี้นะครับ สามารถหมุนถอดออกมาเป็นที่ตั้งมือถือได้ด้วยเก๋ๆเลยนะครับเนี่ย
ฉันต้องเป็นราชาโจรสลัดให้ได้เลย
เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาลองทดสอบการเชื่อมต่อทดสอบการเล่นเพลง หาบลูทูธที่ชื่อว่า Ignite Luffy Speaker เลยครับ ตั้งโชว์ก็ดูดีเสียงก็ใช้ได้เลยนะสำหรับตัวนี้นะครับ ตอนนี้เขามีโปรอยู่นะเผื่อใครสนใจนะครับ ปกติก็ขายอยู่ที่ สองร้อย เอ้ย สองพัน ปกติก็ขายอยู่ที่ สองพันสามร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ แต่ตอนนี้โปรนะครับลดเหลือแค่ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ บาท แล้วถ้าใครซื้อวันนี้นะครับ ก็จะได้ถุงผ้าลูฟี่นะ เอาไว้ใส่ลำโพงได้แบบพอดิบพอดีเลยแถมว่าได้ขวดน้ำเปลี่ยนสีอ่าที่เราเคยรีวิวกันไปนะครับลายเรือ Thousand Sunny ไปด้วยนะครับ อ่ะ ให้ฟรีกันแบบจุใจเลยทีเดียวนะ แต่ว่าต้องรีบหน่อยนะครับ เพราะว่าโปรนี้เนี่ยมีแค่วันที่ สิบแปด ตุลาคมจนถึง เจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้เท่านั้นนะครับ สำหรับวันนี้ถ้าคุณผู้ชมดูแล้วถูกอกถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วย แล้วไว้เจอกันใหม่ next review นะฮะ สวัสดีครับ